เด้ <laughs> เขาเฮ็ดเฮือนแล้วให้คนพาขึ้นเด้อ เฮ็ดพิธีเนาะ อ่ามันไปยืมทองเขามาพร้อมเฮ็ดเก็บของเขาเสียนะแม่สิไปซื้อแทนเขา <laughs> หาบออกเมื่อน ทำตามีสองคนขึ้นไปมาหากันอย่างเด้โอ้ยมาอยู่หม่องซุ่มหม่องเย็นเอิ้นกันขึ้นมาเด้อเนาะ ตอนสร้างเขาเฮ็ดตรงเขานอนโกนตาอาตาดอยู่ เขานอนหลับก่อนพวกเจ้าเนาะ ง่าย บ่มีเลิกงามยามดีคิดดียามใดว่าก็เว้าดียามนั้นก็ทำดียามนั้น แม่นสิไปหาเลิกหายามอิหยัง ออกรถเมื่อใดสิดี เนาะ ก็ถามมีเงินพอหรือบ่รถเด้แต่พอเราไปซื้อเอาเลย <laughs> เออ สู้ขับยังระมัดระวังเด้อ เช็คเบิ่งเบรกมันนั่นน่ะ เออเบรกดีหรือบ่ดีไปส้นเขาเท่านั้นทั่วเนาะ แล้วสติ ออกมันได้ก็ได้เฮ็ดเฮือนเฮ็ดสร้างเฮ็ดมันได้ก็ได้เนาะ เอาฝรั่งมันเข้าพรรษามันก็เฮ็ดอยู่เด้ล่ะ เนาะพวกเขาก็ได้คลำ <laughs> ฝรั่งอังกฤษเขาเฮ็ดจังได๋เขาก็เฮ็ดเลยเด้เขาคือบ่มีเรื่องมีงานเนาะ